น่ารักขึ้นทุกวัน เวียร์โพสต์ภาพเบลล่า แคปชั่นแบบนี้อ่านแล้วเขิน ขยันสาดความหวานกันไปมาในอินสตาแกรมกันอยู่บ่อยๆ สำหรับคู่พระนางต่างช่องอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณาโรจน์ กับนางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปน โดยในอินสตาแกรมจะเห็นว่าทั้งคู่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ แถมยังปล่อยช็อตหวานให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพของสาวเบลล่ารัวๆ ลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า สี่ภาพแรกจากทริปเกาะเต่า ขอบคุณนางแบบของเราครับ แอทเบลล่า นี่มันนางแบบผมสวยนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่า งานนี้สาวเบลล่าได้เห็นแล้วเข้ามาแซวตัวเอง พร้อมกับคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ว่า เอะอะเสยผม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักเลยล่ะค่ะ